สวัสดีครับ เจอกันกับข้างทางนะครับ วันนี้ จะมาแกะกล่องไปรษณีย์เนาะอันนี้พอดีผมรับมาใหม่ เป็นเสือกินวิชาครับผม เนาะ เป็นสมิงเหล็ก ก็ได้เนาะเรียก เสียขามเสียขามเรียกเสียขามดีกว่าอันตรายเรียกสอเสือ <laughs> อันนี้อันดับแรกน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด ติดตามก็ได้ครับผม <laughs> เนาะฝากกดติดตามน้องเนาะ อันนี้ก็เบอร์โทรติดต่อเบอร์โทรก็ได้ add ไลน์ก็ได้ครับผมเบอร์นี้เป็น add เบอร์เนาะค้นหาด้วยเบอร์เนาะครับผมเบอร์นี้ก็ได้เนาะครับผม เอาผมลืมเอาเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้หมายเลขบัญชีผมนะครับผม นะครับ เนาะ พอดี2 วันมานี่ผม หาอะไรลงคลิปไม่ได้เลยผมลงไม่ทันเลยครับพอดีของเยอะนะครับผมอันนี้บัญชีผมครับผมเนาะอันนี้เบอร์ add ผมนะครับกราบฝากกดติดตามด้วยนะครับผม อันนี้ผมจะมา แกะกล่องเนาะอันดับแรกน้องก็ขอกราบ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่โทรมาที่ อุดหนุน ผมเนาะครับผมมีหลายหลายคนเนาะทั้ง หน้าไมค์หลังไมค์ทั้งส่วนมากก็เป็นทางไลน์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นทางโทรศัพท์นะครับทางโทรศัพท์จะติดต่อกันลำบากหน่อยเนาะครับผมจะคุยกันจะอันนี้กันลำบากหน่อยก็ กราบขอบพระคุณด้วยนะครับผม สำหรับอันนี้ผมจะมายืนยันว่าน้องสั่งตัวใหม่มานี่ครับตัวเก่าน้องหมดแล้วที่ขายราคาถูกๆไปอันนี้นี่ น้องรับมา1450นี่ครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าราคา เดี๋ยวน้องหาให้ดูแป๊บหนึ่งหลักฐาน น้องหามานี่ถ้าใครอยากได้นี่ ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เขาขายในกลุ่มก็15นะครับผม เนาะ ขายในกลุ่มนี้ก็โอ้ไป15แล้วครับเดี๋ยวน้องจะแกะกล่องนี่กล่องยังไม่ได้แกะนะครับนี่ นี่ครับผม นี่2เหรียญนี้เดี๋ยวเหรียญนี้นี่ ที่ผมจะมากลับมาให้ดูให้ชมนี่ก็เพราะว่า เหรียญกำลังจะเดินทางมาหาผมนี่เขาเปิดให้ผมถูกผมก็เลยว่าจะขายเหรียญนี้ก่อนถ้าใครสนใจนะใครทักมาก่อนเนาะ ผมจะให้เหรียญนี้ก่อนเป็นราคาพิเศษราคาถูกๆหลักร้อยครับผม เนาะ ราคาถูกๆเนาะราคาพิเศษเนาะน้องได้มาถูกน้องก็จะปล่อยถูก ผมก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้จะขายไอ้อันมาใหม่จะขายเป็นราคานี้แทนเนาะแต่อันนี้ถ้าใครทักมาก่อนผมจะให้ถูกก่อนเลยเนาะ ให้ในราคา เบาๆก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็ ยังอยู่นะครับเหรียญหนึ่ง <coughs> อันนี้อย่างนี้ อันนี้ก็ประสบการณ์ครับผม เสือกินวิชาเสียขาม นะครับนี่ ประสบการณ์มาเรื่อยๆครับผมประสบการณ์ เนาะ แป๊บนึง น้องหา อันนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต้องขออภัยครับผมเริ่มแรกน้องระหว่างที่ ผมหานี่ผมจะ คุยขอบพระคุณพวก พี่ๆเนาะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนที่ว่าอุดหนุนผมซื้อผมเนาะและกราบขอบพระคุณ พี่สาวกับพี่ชายผมเนาะ พี่นุ เนาะพี่พิษณุกับพี่เก๋เนาะครับผมที่เป็น ผู้สนับสนุนผมนั่นผมก็พอได้คนสนับสนุนแล้ว <laughs> เนาะที่สนับสนุนผมเนาะ ผมก็ กราบขอบพระคุณด้วยเอ้า น้องหาไม่เห็น อยู่ไสนออยู่ไสนอ อันนี้นี่อันนี้ผมให้ดูก่อนนะครับถ้าใครอ่านได้ก็อ่านเสือกินวิชาหรือเสียหน้าด่าน เป็น ตำรับวิชา สายวัด มะขามเฒ่าเนาะ ซึ่งหลวงพ่อได้ตำราการสร้าง ทำมาจากหลวง ทำมาจากพ่อครูอำนาจทองเจริญ อันนี้ท่านก็ อยู่ขอนแก่นเนี่ยแหละครับผมก็ยังไม่เคยไปกราบท่านเนาะแต่ท่านก็ทำอยู่นะครับ หลวงพ่อท่านเลยได้นำมาประยุกต์กับเสือของท่าน ที่เรียกว่าพยัคฆ์ หน้าด่านหรือ เสือหน้าด่าน เป็นวิชาของปู่เจ้าสมิงพราย จึงเป็นที่มาของ เสียหน้าด่าน นั่นเองครับอันนี้ทางแอดมินทางอันนี้ในกลุ่มเขาให้ความรู้มาครับผม เสือชุดนี้มีดีอย่างไร ข้อชัดเจนคือหากเราเดินทางไป ต่างที่ต่างแดนเนาะไม่รู้ที่นั่นมี อาถรรพ์มี เล่นของเล่นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะอาจมีผีปีศาจหรือว่ามีอาถรรพ์อะไรเงี้ย จากการใส่ของที่มากับลมเพลมพัดเนาะ เราก็เอาพกเสือไปด้วยให้นำเสือนี้ขึ้นมาตั้ง แล้วภาวนาคาถา ที่ให้ไปเสือจะวิ่ง รอบตัวดูแลรักษาตัวเราระยะทางโดยประมาณ500เมตรเนาะไล่กินสิ่งไม่ดีกินอวิชชา ที่เกิดลมเพลลมพัดหรือว่าที่เขาปล่อยของเข้ามาเนาะ ไล่กินเนาะครับผม จะทำให้ ที่ว่าทำให้เข้ามาหาเรานี่เป็นด้านลบนะครับผม ผีค่อนข้างจะกลัวและ ผี ที่มีอกุศลกับตัวเราเสือจะวิ่งไล่กิน หลายคนนำไปตั้งไว้ร้านค้าก็คาบเงินคาบทองเนาะ หลายคนเอาไปใช้ก็เฮงเนาะก็คือใช้ได้หลายด้านเนาะครับเสือก็ไม่จำเป็นต้องจะว่าจะพกอันนี้ก็ได้จะเป็นเหนียวก็ได้ครับเหนียวก็มีนะครับเหนียวก็ตะกี้ครับประสบการณ์ที่ผมเปิดให้ดูเนาะ คาบเงินคาบทองมาเนาะ ล้วนมีประสบการณ์ก็ประสบการณ์เยอะครับนานๆหลวงพ่อสร้างทีนะครับเสือนี่แล้วก็ราคาก็ขึ้นไว้ครับผมอันนี้ยังไม่พ้นเดือนนะครับ <laughs> ไหว้ครู12นี่ครับยังไม่พ้นเดือนเลยครับออกวัดนี่ผมบอกเลยออกว่า500ตอนนี้500หาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้ก็คิดดู2เท่า3เท่าแล้วครับผม เนาะ อันนี้ผมก็นี่ครับการที่พี่อุดหนุนผมเนาะอันนี้อนุโมทนาร่วมกันนะครับทั้งคนที่ติดตามผมดูผมแล้วก็ อุดหนุนผมเนาะครับนี่ครับอันนี้ผมหลายอาจารย์ผมเลยนิดๆหน่อยๆเนาะก็ สะสมไปนะครับผมก็ไม่มากนี่ครับมีอันนี้ก็หลวงปู่ศิลาเนาะก็บางคนก็อาจจะรู้จักเนาะครับผมเพราะท่านเป็น จี้กงแห่งประเทศไทยเนาะครับผมก็โด่งดังเหมือนกัน อันนี้อาจารย์โบลีเนาะครับผม อันนี้พระครูบุญสารอันนี้ที่ผมโอน100ก็คือไปสร้างกำแพงครับผมก็ในนาม ของข้างทาง 7888 เนาะกับ ผู้ติดตามผู้ชมผู้ติดตามและผู้ลูกค้าทุกท่านเนาะครับผมและผู้สนับสนุนทุกท่านเนาะ ก็สร้างกำแพงผมก็เลยโอนเยอะแล้วก็ผมโอนอีกเป็น อันนี้อีก9 บาทก็คือเป็นเลข9เนาะเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมก็จะโอนอีกเนาะนี่ครับ อันนี้ก็เป็นพระครูประหลัดอันนี้ก็หลวงพ่อไฉนเนาะ ครับผม แล้วก็บุญก็ไม่จำเป็นต้องกับหลวงพ่อก็ได้เนาะ อันนั้นผมไปไหนเนาะเดี๋ยว ผมจะเขียบมา1450เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ หาไม่เจอหาไม่เจอ โอ้ผ่านไปเกือบ10 นาทีละเดี๋ยว เอางี้เดี๋ยวผมขอ อันนี้ก่อน ขอแกะให้พี่ดูดีกว่าเนาะมันจะนานเดี๋ยวมันจะเบื่อเกินไปเนาะ โอ้ แพ็คมาอย่างดีเลยครับผมเนาะอันนี้ชื่อผมนี่ครับ สั่งมา เดี๋ยวพวกพี่ๆไม่เชื่อกันครับเสือตัวใหม่ครับผม ใหม่ๆไม่ผ่านการเลี้ยงนะครับไม่ผ่านการเลี้ยงเนาะ รับประกันครับเรื่องการเลี้ยงนี่ไม่ผ่านครับผม ถึงจะเอาไปตั้งโต๊ะบูชาถ้าไม่เลี้ยง ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าไม่ได้เลี้ยงเนาะถึงไปบูชาไว้เฉยๆเนาะครับ เนาะบางคนไปตั้งโต๊ะบูชาเนี่ยต้องเอา ตามที่ผมลงคลิปไปเนาะตั้งแต่ทีแรกเนาะครับผม ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้เนาะ เดี๋ยวใครสอบถามเข้ามาอยากได้คาถาเดี๋ยวผมจะ แนบตอนท้ายเนาะนี่ครับของใหม่เลยนี่ครับอันนี้ยังไม่แกะนะอันนี้ยังไม่แกะอันนี้น้องขออนุญาตแกะเนาะ น้องขออนุญาตแกะ เนาะน้องยังไม่เลี้ยง แต่น้องขออนุญาตแกะเพื่อให้พี่ๆชม เนาะ อันนี้ต้องสอบถามเข้ามาเรื่องราคานะครับผม อันนี้ผมก็ได้มาสูงอันนี้ราคาเก่าผมไม่ได้นะครับผมมี2ตัวก็ไปแล้วครับ องค์หนึ่งก็พี่เขาอันนี้ไว้โอ้ถุงขาดนะครับเนี่ยอันนี้ถุงขาดหน่อยหนึ่งเนาะต้องขออภัยเนาะถ้าใคร รับต่อช่วงผมเนาะ เอาผมแกะให้พี่ๆดูอันนี้เห็นไหมเห็นมันเป็นคราบเป็นคราบไหมครับ อันนี้คือแช่น้ำมันว่าน หอมหุยๆเลย ด <laughs> มดูครับ <laughs> ครับมันแผลบเลยครับเนาะ เราก็ถ้าเรามีน้ำมันเสือ เราก็เอาน้ำมันเสือไปแช่ก็ได้เวลาใส่กรอบเอาน้ำมันเสือไปแช่เพิ่มก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมเพิ่มความขลังครับผมนี่ครับ โอ้มวลสารแน่นโอ้หอม ตัวนี้หอม สุดยอดครับผมกลิ่นแบบ ไม่อยากปล่อยต่อเลย <laughs> อยากเลี้ยงเลยพี่ นี่อันนี้ตัวยัน เห็นไหมครับตัวยัน เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บนึง ตัวยัน โฟกัสวันนี้ครับจะมี ตัวยันตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่1 2 3นี่ครับผม มีตัวยันนะครับเห็นไหม เห็นบ่เห็นบ่มันเนาะทั้งสีดำด้วย โอ้ นี่ครับแล้วก็มี นี่ครับอันนี้มวลสารอันนี้โค้ดนะครับผม นี่ครับถ้าใครสนใจ โอ้เรา1,500นี่หาไม่ได้แล้วพี่เนาะ นี่ครับนี่ครับหลักฐานที่มันแผลบเลยครับ แช่น้ำมันว่าน108ครับผมแต่น้ำมันว่านหลวงพ่อเสกก็สุดยอดนะครับอันนี้แช่เสือเข้าไปอีกครับผม แช่เสือเข้าไปเป็นไม้พญางิ้วดำอีกเนาะ นี่ครับ น้องขออนุญาตเก็บ โอ้เดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวน้อง เนาะ นี่ครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวน้องเปิดคาถาให้ดูแป๊บนึง เนาะหรือคาถาอยู่ใน ไลน์ในเพจน้องก็มีเนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้ถ้าใครสนใจเนาะพยัคฆ์เจ้าสัวเนื้อทองแดงผิวไฟใช่ไหมเขาเรียกเนาะ เหลืองๆครับผมตอนแรกก็มันก็หลักร้อยเหมือนกันครับแต่อันนี้ก็จะต่ำกว่าตอนที่ผมเปิดอันนี้คือคาถาครับผมเนาะ คาถา เอา นี่ครับวิธีการเลี้ยงก็อ่านตามนี้นะครับอันนี้เป็นเสือที่ผมเลี้ยงครับผม แต่ว่าคาถาใช้ได้ครับผมใช้ได้เหมือนกันเนาะ ครับเดี๋ยวอีกอันนึงก็ได้อ่ะอันนี้ก็เป็นคาถานี่ครับคล้ายๆกันครับผิดแต่นี่ครับพยัคฆ์โคโตของตัวนั้นจะเป็นมหิมหิ อันนี้เสียเสียก่อนนี่สลับกันแค่นี้ครับผม อันนี้ก็เป็นตัวย่อเวลาเราเรียกมาเนาะเรียกใช้งานเนาะครับ เนาะนี่ อันนี้น้องจะมีราคาพิเศษนะครับ จะต่ำกว่าเหรียญในรอบแรก เพราะว่าเหรียญถูกผมกำลังเดินทางมา ผมก็ถ้าใครทักมา ใครชอบทักมานี่ ผมจะปล่อย เป็นราคาถูกก่อนเนาะเอางี้ดีกว่าเนาะครับผมนี่ พยัคฆ์เจ้าสัวครับผมออกปี63เนาะ <coughs> นี่ครับสวยๆครับผม 100%ไม่มีบุบไม่ผ่านการใช้งานครับผม อันนี้ก็ ปราบศัตรูพ่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นสีรุ้งๆสวยๆเลยเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหม สีรุ้งสวยๆครับผมเนาะ โอ้สวยครับผมสี เป็นรุ้งๆเลยครับ นี่ครับ มีครบทุกสีครับผม <laughs> เป็นรุ้งๆเป็นนี่ทองแดง หนาๆคมชัดลึกครับผม นี่ครับ เนาะ มีโค้ดมีหมายเลขนะครับผม อันนี้น้องหากล้องไม่เจอถ้าใครสุดท้ายนี้ ผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเนาะมีอะไรผมจะอัปเดตมาใหม่ๆช่วงนี้ผมโอ้ส่งของเยอะเลยครับผม บางคนก็โทรมาเนาะ โทรมามั่งบางทีก็ ทางไลน์ทางเฟซบ้างครับผมต้อง กราบขออภัยด้วยเนาะบางคนผมก็ยังไม่ได้ส่งหมายเลขไปก็ ผมต้องขออภัยเนาะครับผมแต่ต้องรอ 2-3 วันผมขอเวลา 2-3 วันเนาะถ้ายังไม่ได้ของลองโทรมาเดี๋ยวน้องจะตามให้เนาะครับผมถ้าใครลองทักเข้ามาเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ของเนาะครับผมเนาะ น้องขอรบกวนด้วยเนาะเผื่อบางทีน้องลืมส่งให้เนาะน้องลืมไอ้ส่งหมายเลขให้เช็คเนาะโอ้มีสายโทรเข้าสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณครับผม